สวัสดีครับ โอเค ตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ผมมีหัวทองมาฝากนะ FG 300D Made in Japan นะครับผม นี่สภาพสวยมากนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้ผมไม่เปลี่ยนสายให้นะ เพราะว่าผมว่าสายที่มันติดมากับตัวมันน่าจะโอเคกว่าสายที่ผมจะเปลี่ยนให้ <laughs> นะครับผม หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนสายใหม่ก็ ค่อยๆหาพวกสาย Elixir หรือว่า D'Addario Martin แล้วแต่สายยี่ห้อดีๆหน่อยใช้กีตาร์พวกนี้ถ้า หาสายดีๆใช้เสียงดีมากเลย เพราะว่าเนื้อไม้มันแห้ง มันเป็นกีตาร์มือสองที่เนื้อไม้มันแห้ง เนื้อเสียงมันเปิดนะครับผมหาสายดีๆใช้เลย ผมแนะนำให้เลย ผมใช้สายเดิมที่มันมากับญี่ปุ่นเลยนะ ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าสายยี่ห้ออะไร แต่รู้ว่า สายที่มันติดมามันดีนะครับผม ก็โอเคนะครับ เสียงดีมากเลย ว้าวแจ๋ว โอ้เสียงดีมากเลยตัวนี้ ผมว่ามันอยู่ที่สายด้วย <laughs> โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมคุณภาพเสียง Yamaha เล่นไปเถอะไม่ผิดหวังหรอก เสียงดีมากเลย เบสนุ่ม ลืม แจ๋วใช้ได้เลย <laughs> โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าได้ไปคุ้มมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันต่อเลย เล่นมือสองมันก็ต้องมีริ้วรอยกันบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผมใครไม่อยากให้มีริ้วรอยเลยผมให้แนะนำให้หามือหนึ่งได้เลยนะครับผมแต่รุ่นพวกนี้รุ่น ตระกูลพวกนี้ไม่ต้องหามือหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่มีจำหน่ายอยู่แล้ว มือสองได้สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมนักรบย่อมมีบาดแผลโอเคผมไล่จากหัวเลยแล้วกัน ลูกบิดสีทองสวยมากๆเลยนะครับผมโลโก้เหลือเต็มเลยนะครับด้านหลัง ปึ๊บอาจจะมีตำหนิตรงนี้นะครับผมเล็กน้อยนะครับตามนี้เลยใครที่ซีเรียสเรื่องตำหนิปล่อยผ่านได้เลยให้สำหรับคนที่ เขาเล่นกันนะครับลูกบิดอย่างสวยอยู่เลยนะครับผมต่อ Yamaha Japan นะครับคอเป็นมะฮอกกานีสวยมากนะครับผม ลายไม้ตัวนี้จะเป็น American Walnut นะครับ สวยมากด้านหลัง สภาพดีเลยมันจะมีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานมันจะมีรอยตรงนี้ เนี่ย นิดหน่อยนะครับผมเล็กๆน้อยๆอย่าไปซีเรียสมันนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย แค่นั้นเองนอกนั้นก็สวยเลยนะครับ สวยมากตัวนี้สวย ข้างๆแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมกลัวว่าผมอาจจะมองไม่เห็น นะครับผมแบบนี้เลย สวย นี่ โอเค ข้างหน้านางฟ้าเลย <laughs> สวยมากนะครับผม แทชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปกำลังพอดีนะครับผม โอเค สวย ตัวนี้สวย <laughs> ราคาอยู่ที่ตัวนี้จริงๆอ่ะ 300D คนเล่นก็ 6-7 พันอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ 5,900 ครับผม สวยมากเลย ตรงนี้อย่าไปซีเรียสนะ ผมเคยมีประเด็นเรื่องตรงนี้อยู่ นานมากแล้วหลายปี เจอลูกค้าคนแก่ มันอ้าเยอะเลยพี่ เนี่ย เห็นไหม ลูกค้าก็ตอบคำถามมา มันอ้าเยอะเลยพี่ มันเป็นแค่ตัวต่อ body มันเป็นเกือบทุกตัวนะครับผม บางท่านไม่เข้าใจนะครับผม อย่าไปซีเรียสมันนะครับผม ไอตัวต่อของ binding พูดผิด มันเป็นตัวต่อของ binding นะครับผม เขาแปะแบบนี้ อันนี้เล็กๆน้อยๆ แจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเจอลูกค้าไม่เข้าใจซวยเลย <laughs> โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม สวย ตัวนี้สวยมากเลย ราคาอยู่ที่ 5,900 นะครับผม ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 บาทเหมือนเดิม กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ 500 บาท ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านเหมือนเดิมครับผม ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้น ไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่านะครับผม ถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูที่ร้าน ร้านอยู่นนทบุรีซอยท่าอิฐ18 นะ เป็นบ้านนะครับผม อยู่ในหมู่บ้าน ถ้าจะเข้ามารบกวนโทรแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะครับผม หรือไม่ก็ โทรมาสอบถามก่อนว่าสินค้ายังอยู่ไหม ไม่ใช่ว่าเข้ามาตะพึดตะพือเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องเลย พอสินค้าบอกขายไปแล้ว เอ้าเมื่อวานยังคุยกันอยู่ ลูกค้าไม่ได้มัดจำ ผมไม่สามารถเก็บของไว้ให้นะครับผม อันนี้ต้องโทรมาเช็คก่อนนะครับ โอเค ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์ไลน์ 084 ตามที่ผมลงไว้ให้ ถ้าเจอในเพจในกลุ่มลูกค้าทักแชทส่วนตัวได้เลย เบอร์โทรมีทักมาถามได้เลยนะครับผม ฝากด้วยนะ FG 300D Japan ลูกบิดสีทองสวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้เสียงดีมากเลย